สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้ความกรุณาไม่ทอดทิ้งในช่องวันใหม่สตูดิโอไปไหนแล้วก็ได้เข้ามาแล้วในช่องของวันใหม่สตูดิโอก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ด้วยนะคะค่ะในขณะนี้แอดมินอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่มีนามว่าวัดใต้ วัดใต้แห่งนี้จะอยู่ที่หมู่บ้านเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านผู้ชมคะในคลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่แอดเคยนำเสนอไปในคลิปก่อนนั้น ที่ผ่านมาอาจจะเป็นตัวเลขที่ผิดพลาดเพียงเล็กน้อยแต่จะพบว่ามีประชาชนหลายท่านได้ถูกรางวัลแล้วก็มาแก้บนในช่วงของออกพรรษาอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นวันนี้มีการแก้บนในเวลาค่ำแต่ว่าแอดมินไม่สามารถที่จะรอคอยการถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้ชมได้นะคะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแอดมินเดินทางมาเพียงลำพังระยะทางที่จากที่พักของแอดมินมาจนถึงที่ วัดใต้แห่งนี้นั้นมีระยะทางที่ไกลพอสมควรการเดินทางอาจจะยุ่งยากเพราะว่าวันนี้มีฝนฟ้าคะนองด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าแอดมินรอการถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมก็อาจจะทำให้มืดค่ำแล้วก็การเดินทางจะเป็นอันตรายระยะทางระหว่าง ที่พักมาถึง วัดแห่งนี้เป็นระยะทางที่ไกลแล้วก็เปลี่ยวพอสมควรนะคะค่ะต้องขออภัยคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยที่ไม่สามารถทำการถ่ายทำในเรื่องของการแก้บนในขณะนี้ได้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แอดมินได้ติดตามถามข่าวเรื่องราวต่างๆแล้วก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้คิดพิจารณากันท่านผู้ชมทุกท่านคะผู้ที่ให้สัมภาษณ์ท่านเป็นผู้ที่ เคยได้พบเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆแล้วก็จะเล่าให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังจากบทสัมภาษณ์ของแอดได้ สัมภาษณ์เขาไว้แล้วก็ได้บันทึกเทปนี้ไว้ให้กับท่านผู้ชมได้คิดพิจารณากันการ ฟังการชมในคลิปนี้ขอความกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากแม้นว่าท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจน่าเชื่อถือก็ขอโปรดนำตัวเลขที่น้องได้นำเสนอในคลิปไปคิดพิจารณาด้วยนะคะอาจจะเป็นแนวทางซึ่งนำไปสู่การคิดการตัดสินใจในเรื่องของตัวเลขในงวดต่อไปด้วยขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ให้ความกรุณาติดตามถามข่าวในเรื่องราวต่างๆในช่องของ YouTube วันใหม่สตูดิโอตลอดมานะคะ หากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจ น่าไลค์น่าติดตามขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์และกดติดตามไว้ให้กับช่องวันใหม่สตูดิโอด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่มี พระที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเดินทางมา
หลวงพ่อเพชรครับ
ชื่อหลวงพ่อเพชรช่วยแนะนำหน่อยสิคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
หลวงพ่อเพชรองค์ใหญ่แก้บนบ่อยมากที่สุดเลย ให้ คนมาไหว้ถูกหวย
หรอ
ครับผม
ช่วยอยู่ตรงข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยเนาะออกข่าวนะ
อุ้ยไม่เอาไม่เอาผมอาย
ไม่อายค่ะ ปิดจมูกจะมีใครรู้ล่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง
<laughs> ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
โอ้
ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อป๊อปครับ
ชื่อป๊อปครับ
<laughs>
หลวงพ่อเพชรท่าน ส่วนใหญ่จะมีคนเข้ามาขอพรเกี่ยวกับอะไรคะ
หวยครับ
หวยส่วนใหญ่เป็นหวยอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ขอพรแล้วขอได้ครับขอให้สมหวังมาแก้บนตลอด
ขอพรขอ สมหวังส่วนใหญ่จะบนอะไรให้ท่านเอ่ย
เรื่องการทำงานอะไรเงี้ยครับบางทีไม่มีงานทำมาของานให้ขอให้เขาได้ทำงาน
อ๋อ ของานค่ะ
ขอให้เขาได้งานขอหวย
ขอบคุณนะคะ จ้าแล้วก็ ขอหวยพอสมหวังแล้วเอาอะไรมาถวายเอ่ย
ดนตรีครับ
ท่านชอบดนตรีเหรอคะ
ครับผม
เป็นดนตรีประเภทใดคะ
ดนตรีแบบรถเข็นอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นดนตรีประเภทรถเข็น
ครับผม
จ้า
ของเจ้าสามเจ้าสี่เจ้าอ่ะ
ขอบคุณ จ้า มีมาบ่อยไหมคะ แก้บนบ่อยไหม
ก็ วันที่สองหลังวันหวยออกหนึ่งวัน
ค่ะ
หลังวันหวยออกหนึ่งวันวันที่สองแล้วก็วันที่16หรือไม่ก็วันที่17นะครับผม16 17
ค่ะ เขาจะมาแก้บนกัน
ครับผมเขาถูกหวยแล้วไม่ถูกเป็นพันถูกเป็นหมื่นนะ
เป็นแสนมีไหมคะ
ก็โอ้มีนั่นมีอยู่เจ้าหนึ่งก็เป็นปีมาแล้วอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห ถูกวัน200,000 บาทดนตรีวงใหญ่มาตั้งเวทีเลย
โอ้
ดนตรีวงใหญ่ตั้งเวทีเลย
ค่ะ อืม
ผมก็แปลกใจกับของกับข้าวเลี้ยงหมดโต๊ะไทย
โอ้ ค่ะ
คล้ายๆโต๊ะจีนนั่นแหละครับ
ได้มาเที่ยวไหมคะ
มาครับผม
หรอ คนเยอะไหมคะ
เยอะเลยมโหฬารเลยอะเลี้ยงไม่อั้นเลย
โอ้เลี้ยงไม่อั้นเลย เขารวยเนาะ
ครับผม
ก็ดีใจกับเขาด้วยแล้ว
ครับผมถูกสี่ใบ
งวดนี้ งวดนี้ได้ไหมคะ ได้
ได้ครับผม
เลขอะไรบอกพี่หน่อยดิ อ๋อ แล้วอะไรคะ เก่งมาก อะไรเอ่ย อีกอะไรอีกคะ
สองตัวครับผม
ได้สองตัวครับผม ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ครับผม
ครับ สวัสดีครับ